ว่าด้วยตาลตะโนดต้นตาลบนคะนาของศูนย์ศึกษายางนา ตามที่เสนอไปแล้วมีผู้สนใจ ก็เม้นเข้ามาอยากเห็นชัดๆให้เห็นนะครับ ปลูกพร้อมกัน ที่เห็นนี่คือคันนา คันนา ของศูนย์ศึกษายางนา แล้ว ลองปลูกต้นตาลดู แค่สามต้น ก็เป็น จริงๆน่าจะปลูกมากกว่านั้นนะฮะปีห้าสี่พร้อมกันแต่น่าจะถูกถูกจัดการโดยคนที่นาข้างเคียง อันนี้ต้นหนึ่งอ่าละนี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่ง นะสามต้นรวมแล้วสามต้น ความสูง ใกล้เคียงกับ ยางนา แต่ความใหญ่ใหญ่กว่าอวบกว่าเนื้อไม้มากกว่าแล้วทรงสวยกว่า ตาลตะโนด ตะโนดก็คือโครนก็คือตม ฉะนั้นทั้งไม้ยางนาและตาลตะโนดเป็นไม้เผ่าพันธุ์ที่ชอบตะโนดชอบตม นะครับให้เห็นเป็นขวัญตาให้เห็นเป็นชื่นใจ ว่าสามารถอยู่ด้วยกันได้แล้วก็ต้นตาลก็เปล่าตรง ยางนาก็เปล่าตรง คนละชาติพันธุ์กันก็จริงแต่อยู่กันอย่างลงตัว ขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะครับ